ลา ลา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 
สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านครับผม วันนี้พี่แว่นมีคีย์บอร์ดจากค่าย Tt E-Sports นะผมนั่นก็คืออ่านี่ฮะ Tt E-Sports MEKA G-Unit นะครับผม อารมณ์ก็เหมือนอ่าไอตัว Mega นะครับผม แต่ตัวนี้จะจะมีไอตัวที่ออกแบบมาให้สำหรับพวก อาร์ ที เอส เล่นพอสมควรเลยผมพวก macro key อะไรซึ่งทั้งหลายแหละผมแล้วก็มี multi multimedia key นะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะเป็นใช้สวิตช์แบบอ่า Black Switch ของ Cherry นะครับผม มาดูฟีเจอร์หลักๆที่เขาบอกไว้ไว้ที่หน้ากล่องฮะก็จะมี ไอ เอส เอส Instant Shift System นะครับผมเอาไว้สำหรับอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้ปุ่ม macro นะครับผมสามารถ assign ปุ่ม macro ได้ถึง หกสิบ ปุ่มนะครับผมก็เยอะแยะมากมายนะต่อไปเป็น Gaming แอล อี ดี Backlight ก็จะมีแสงไฟนะครับผม หกสิบ Macro Keys อย่างที่บอกครับผม หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ polling rate ก็คือค่าการ ส่งข้อมูลส่งข้อมูลได้ไวสุดที่ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์นะครับผมค่อนข้างใหญ่นะฮะก็มาดูตัวตัวจริงของคีย์บอร์ดกันนะครับผมนี่ฮะ MEKA G-Unit ปกติคีย์บอร์ดก็จะมีถึงแค่นี้นะฮะถ้าเป็นคีย์บอร์ดธรรมดาแต่นี่เป็นคีย์บอร์ดที่ออกแบบมาสำหรับ อาร์ ที เอส นะครับผม แอล อี ดี Backlight นะฮะจะมีแค่ปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี Cap Lock Shift Control Space Bar แล้วก็ปุ่มนำนำไอ้ Scroll Lock แล้วก็ Num Lock นะครับผมนี่ฮะใช้สวิตช์แบบ Black Switch นะครับผม Black Cherry Switch ข้างหลังก็จะมี ยู เอส บี Hub สองตัวแล้วก็ไมค์หูฟังนะครับผมไม่มีสายแยกครับใช้สาย ยู เอส บี สายเดียวเสียบเลยนะครับผมนี่หน้าตาส่วนใครจะดูใกล้ๆแล้วฟังเสียงอ่ะเดี๋ยวพี่แว่นจะมีคลิปโชว์อยู่นะผมว่าเสียงเป็นแบบไหนและการกดนะครับผมอันนี้คือหน้าตาคร่าวๆที่จริงมีที่รองข้อมือมาให้ด้วยนี่ฮะสามารถใส่ลงไปตรงนี้ได้แล้วแต่ถนัดนะแต่แบบพอดีพี่แว่นไม่ถนัดก็เอามันเก็บไว้นะครับผมนี่คือหน้าตานะฮะเดี๋ยวมาลองอดูซอฟต์แวร์แล้วก็ test พวกเอ่อเรียกว่าอะไรนะไอ้ ghosting กันมาดู test อ่า ghosting key กันนะครับผมอันนี้เสียบแบบ ยู เอส บี นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ปุ่มนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ปุ่มนะครับผม มาดูหน้าตาเจ้าตัว ซอฟต์แวร์หรือว่า driver ของ MEKA G-Unit นะครับผม ก็สวยงามดีฮะ ก็จะมี normal mode gaming mode ก็คือถ้าเป็น gaming mode มันก็จะ disable ไอ้พวก Windows key อะไรพวกนี้นะฮะ โปรไฟล์ปรับได้ สาม โปรไฟล์หนึ่ง สอง สาม นะฮะ แต่ละปุ่มฮะ ปุ่ม T key ตรงนี้นะครับผมมีอยู่ สิบสอง ปุ่ม สามารถติ๊กแล้วก็ปรับว่าจะเป็น T key อะไร single key อ่า launch โปรแกรม เปิดโปรแกรมอะไร หรือว่าจะตั้งเป็น default ก็ได้นะครับผม ส่วนถ้าใครที่จะลึกๆหน่อยฮะเนี่ยฮะตั้ง macro key ได้นะฮะเรียงปุ่มเลยนะฮะ adjust delay time อะไรพวกนี้เยอะแยะนะฮะ แล้วก็ lighting option นะครับผมสามารถเนี่ยฮะปุ่มที่พี่แว่นบอกไป ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะฮะ Space Bar Shift Control ไอ Control อะไรพวกนี้สามารถตั้งได้ว่าจะปุ่ม ความความความจืดความเข้มของแสงได้ครับผมหรือให้มันกระพริบได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของ ตัว driver สามารถหาโหลดได้ที่เว็บ Tt E-Sports ผม สี่ เมกกว่าเองครับไม่ถึง ห้า เมกดีนะฮะ น้อยมากนะครับผมหมายถึงไฟล์เบามากนะครับ ก็มาลองฟังเสียงกันดูนะครับผม เดี๋ยวแป้นลองพิมพ์ดูนะฮะว่า Cherry Black ของทาง Tt E-Sports G MEKA Unit ตัวนี้ฮะเสียงเป็นประมาณไหนนะครับผม นี่นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับเจ้าคีย์บอร์ด Tt E-Sports MEKA G-Unit นะครับผมตัวนี้ฮะสีดำสวยงามหรู แล้วก็ดูเรียบๆเรียบหรูแล้วกัน ก็ใครที่สนใจนะครับผม ใครสนใจจะเป็นเจ้าของคีย์บอร์ดตัวนี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่ตามร้าน gaming gear ชั้นนำทั่วประเทศนะครับผม Tt E-Sports มีร้านขายเยอะแยะมากมายนะครับผม วันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ท้ายคลิปใครจะดู body แบบสวยๆใกล้ๆก็สามารถรอชมได้นะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
บอกบอกที่ว่าฉันฝันไปหรือเปล่า จากที่เคยเหงาวันนี้ได้กอดและมีเธออยู่ใกล้ๆไม่ห่าง แค่ ในนาทีนี้เหมือนมีบางอย่าง ที่เริ่มทำให้ฉันได้มั่นใจกว่าที่เคยรู้สึกลึกๆกับใคร รู้ตัวหรือเปล่า เธอสวยเกินกว่า ที่ฉันจะปล่อยรักเราให้ห่างให้เธอรู้ว่าวันนี้ที่เคยได้มีมา แต่วันนี้มีเธอคงดีได้มากกว่า วันที่มีแต่เราไม่มีใคร ถ้าอยากรู้มันดียังไงไม่ต้องเขินแค่หลับตาฉันจะพาเข้าไป